ยี่สิบเอ็ดมิถุนาผมลาครั้งก่อนแต่ที่บวชแน่นอนบวชกันตอนปีนี้ เพราะว่าแฟน
อ่ะ วันนี้เราก็จะพามา รีวิวรถของผมเองนะครับผม ก็คือเจ้า MSLAZ ที่แต่งเป็นทรงแนว แซด พันนะครับ ปึ๊บ อ่า นี่ เจ้า miniz พัน ของเรานี่เองหล่อๆเลย <laughs> มีแมสแขวนไว้ด้วย ราวตากแมส ก็ วันนี้เราก็จะมา รีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่า คันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับผมทำอะไรไปบ้าง แต่ดูจากเดิมๆก็ สวยนะ รวมๆคือสวยมากเลยนะครับผม อ่ะ ชิ้นแรกเลย ที่เด่นๆนะครับ หน้ากาก แซด พัน เป็นงานครอบไฟเบอร์นะฮะอย่างดีทำสีมา ตรงกับตัวรถนะครับ สวยมาก แล้วก็ชิ้นต่อไป เป็นชิล แซด พันนะครับผม ชิล แซด พัน รอของนานมากเลยตัวนี้ รอของอยู่ประมาณสัก สองอาทิตย์ ได้มา สั่งจาก Lazada นะครับผม ใครอยากได้ก็ลองไปค้นหาดูได้นะฮะ ติดสติกเกอร์ยิม Security นะครับผม ต่อไปเป็น ปลอกแฮนด์แมม โดมิโน แท้ไม่แท้ผมไม่รู้นะครับผม ได้แถมมากับ เออ ได้กับไอเนี่ยเนี่ย คืออะไรวะ <laughs> เออ เอแฮนด์จับโช้คเออแฮนด์จับโช้ค ได้แถมมา อ่าแล้วก็เป็น เอ่อมือเบรก มือเบรกอะไรเนี่ย อาร์ ซี พี อาร์ ซี พี โอเค อาร์ ซี พี สีดำแดงแล้วก็มีเอ่อ กาดแฮนด์ กระจกไปแฮนด์ข้างเดียว กระจกกลมนะ กระจกกลม มีสติ๊กเกอร์คาวาซากิ จาก Lazada เหมือนกันสติ๊กเกอร์ แซด พันนี้สั่งแยกนะครับ มีกาบ ฉลามของ เอส พัน แล้วก็ชุดสีตรงนี้จะทำสีใหม่หมดเลยนะครับผม ทำสีใหม่หมดเลยนะ สีใหม่ แล้วก็ ท้ายสั้น ท้ายสั้น ไฟเลี้ยวแต่ง มีเบาะแต่งลายอิตาลี นะ ลายแต่งอิตาลี ล้อทองสับมา <laughs> มี อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกกัน อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ เออเขาเรียกอะไรนั่นแหละแต่ก็มันเป็นของแต่งผมได้มาหกสิบบาทซื้อมาจากร้านเอเดซิ่ง แล้วก็มีกาด กาดอะไรเขาเรียกกาดอะไรเนี่ยแหละไม่ใช่กาดแข้งใช่ไหม เออเขาเรียกกาดอะไรวะ อะไรก็นั่นแหละครับผมก็ได้มาสองชิ้นสีไทเทเนียมแดง สองคันเลยมือสอง อันนี้ก็จะเหมือนกับอันนั้นเลย อันติดทั้งสองข้าง แล้วก็ อ่ะอันนี้ด้วยอ่ะเล็กๆน็อตทองสองตัว แล้วก็มีเอ่อเป็น น็อตดูดกระจก สีละสีทอง แล้วก็มี แฮนด์จับโช้ค จับโช้คแบบ ไม่แปลงไฟเลี้ยวนะ เป็นแฮนด์ก็เป็นแฮนด์จับโช้คเนี่ยแหละครับผมของ สี่สิบเจ็ด มิลนะครับผมแต่ผมไม่เอาไฟเลี้ยวเปลี่ยนตำแหน่งนะครับก็ใส่มันกระทั่งอย่างนี้เลย ช่วงนั้นรีบอยากหล่ออยากหมอบ ใส่แม่งเลย นะก็ออกมาสภาพก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ไม่อยากแปลงไฟเลี้ยวก็ บอกเลยว่า ทรงดีแต่ ติดอย่างหนึ่งก็คือ มันหมอบแล้วมันเมื่อยไปหน่อย เมื่อยไปนิดนึงนะ อ่าแล้วก็มีมีสองชิ้นมี กาดหม้อน้ำ กาดหม้อน้ำสแลชสีทอง มีกันล้ม กันล้มสองข้างสีแดงแต่ไม่ได้ติดไว้ที่กันล้มนะแต่งไว้สวยๆเฉยๆติดไว้ตรงนี้เลย แบบอันนี้ ข้างหนึ่ง แล้วก็ยางมิชลิน หน้าร้อยสิบทับเจ็ดสิบขอบสิบเจ็ด มิชลิน ยางหลังก็เป็นมิชลินเหมือนกัน มิชลินร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบขอบสิบเจ็ด นะ แล้วก็มีสติกเกอร์ พรฮับ <laughs> แล้วก็ นี่อันนี้ทำสีหน่อยหนึ่งนิดหน่อยก็ไม่ค่อยสวย แล้วก็มีสติกเกอร์เล็กๆอะไรอ่ะอย่ากลัวตายหรือพิการ หากพวกเรามันสายหมอบอันแน่ สติ๊กเกอร์เด็ดซะด้วย อ่า ก็ของแต่งมีเท่านี้เอง สำหรับใครที่ อยากทำหรืออยากแต่งตามผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับ เพราะว่าผมก็แต่งตามเขาก็มันมาอีกทีนึงนะครับผม ก็รวมๆออกมาก็เป็นสภาพนี้ บอกเลยว่า สวยถูกใจผมนะครับ ถูกใจใครก็ด้วยก็ขอบคุณครับผม เอาไปแต่งตามกันได้ ไฟท้ายเดิม ไฟท้ายเดิม อ่า แล้วก็มีคนถามมานะครับผมว่า พี่ใส่ พี่ใส่ขาตั้งคู่ด้วยเหรอ พี่หาได้จากไหน อ่า อันนี้ผมจะแนะนำนะครับผมสำหรับใครที่จะใส่ขาตั้งคู่นะครับ ก็ผมบอกเลยว่าอย่าไปใส่ดีกว่านะฮะ ไปทางที่ดีอยากหล่อไปซื้อสแตนมาดีกว่านะครับผม อันนี้ เป็นขาตั้ง ขาตั้งคู่ตรง M slash นะครับผม ผมไม่บอกนะว่าผมซื้อมาจากร้านไหน แต่ผมใช้ได้สองเดือนแล้วมันหัก ซึ่งมันเปราะมาก ด้วย อันนี้ผมไปเชื่อมมาแล้วนะ เชื่อมมาแล้วมันก็แตกอีก หักอีก คือคือเหยียบปุ๊บแล้วมันก็หักเลย ก็เลย ตอนนี้ผมก็เลย ติดไว้เฉย ไม่ได้ใส่เลยผมว่าจะถอดแล้วล่ะ พอจะถอดแล้ว เพราะว่ามัน ไม่ได้ใช้อ่ะ เออ คือซื้อซื้อมาได้สองเดือนแล้วมันเหยียบแล้วมันก็หักผมก็เลยแบบ ไม่ ไม่โอเคเท่าไหร่ ก็เลยเดี๋ยวผมถอดในเร็วๆนี้แหละ เออ แล้วก็ไปซื้อสแตนมายกแทน อ่า คือรวมๆก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ให้ชมมานิดหน่อย มินิมอนสเตอร์ สติ๊กเกอร์กลุ่มพิทบู ดาวสามด้วยเป็นไง ก็ คร่าวๆก็มีประมาณนี้สำหรับรถแต่ง แสงท่อ เดิมก็คงไม่ต้องฟังกันหรอกเนาะ เพราะท่อเดิมอ่ะเออคือมันก็ไม่มีเสียงอะไรอยู่แล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟโชว์แล้วกันเปิดไฟโชว์แทน อ่ะ เปิดไฟโชว์ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย จะดุตอนตอนเช้าเช้าหน่อยดุตอนเช้า ตอนคืนสว่างนะครับบอกเลยแดงแป๊ด นี้เลย ก็สว่างดี แสบตาถูกใจ น้ำมันจะหมดละ น้ำมันมีขีดเดียว โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบหรือ อยากเอาไปแต่งตามก็เอาไปแต่งตามกันได้นะครับผมไม่ได้ห่วงอะไรนะฮะเพราะว่าผมก็ลอกมาอีกทีนึง อันนี้อ่ามีน็อตอ่ะน็อตรีวิวน็อตอีกตัวหนึ่งอ่ะน็อตทอง ตอนแรกเจาะติดปีกนะครับผม เราปีก อาร์ สิบห้า มาใส่แล้วทีนี้ผมว่าทำสีแล้วมัน มันมันใส่แล้วมันดูสีมันจืดแล้วมันจะดูเลอะเลอะเทอะไปก็เลย ใส่งี้ดีกว่าเออไม่ไม่ใส่ปีกท้ายแล้วก็อย่างนี้แทน แล้วก็ไอ้อันนี้ แต่ผมไปหามาใส่เพิ่ม <laughs> มีตัวเดียวหาใส่เพิ่ม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผม อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม ก็ มีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมใต้คอมเมนต์ใต้คลิปเลย โอเคขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะ
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I.